พระหลวงปู่ทวด รุ่นนี้จัดสร้างเป็นเนื้อว่านต่างๆ โดยคุณนพวงศ์เปรมสุนทร เพื่อหารายได้มอบให้กับวัดทรายขาว โดยจัดให้มีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อปี 2534 พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่หลัง 72 นนะครับ ด้านหลังจะประทับ 72 น จัดสร้างทั้งหมด 30,000 องค์ แบ่งออกเป็น 4 พิมพ์ มีพิมพ์ M16 พิมพ์ M16 ปั๊มน 72 และพิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางจะมีทั้งปั๊มและไม่ปั๊มนะครับ มาดูพิมพ์กลางนะครับ นี่ครับ พิมพ์กลางองค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางที่ไม่ปั๊ม 72 นด้านหลังนะครับ จะมีทั้งปั๊มและไม่ปั๊ม รุ่นนี้จัดสร้างในวาระที่อาจารย์นองมีอายุครบ 6 รอบ หรือ 72 ปีนั่นเองนะครับ ที่มาของ M72 น ก็เนื่องจากมีทหารนำพระรุ่นนี้ไปใช้แขวนขึ้นคอ และเกิดประสบการณ์รอดจาก M16 มาได้ในครั้งนั้น ไม่สามารถทำอะไรคนที่แขวนได้นะครับ